สวัสดีค่ะ
ไทดัสนี่ให้ใส่แว่นอะไรเนี่ยดูสิ
You try
โอเค one two three boom วู
there. I got this one. No, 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 circle that.
โอเค ว้าว เย
I got it down there.
้ โอเค นี่อู้บีนี่นี่ไทดัสเรามาเล่นอันนี้กันดีกว่าอู้นี่ไทดัสเอาอันนั้นมาเร็วดัสเอาอันนี้เอาอันนี้มาเร็วใช่แล้วเย้
ขอเล่นด้วยสิ
ช่วงเนี้ยงานเยอะมากเลยอะ ไทดัส ไทดัส อยู่หรือเปล่า ผมสวย ผมสวย เฮ้ยสองคนเนี้ยวันๆอะไม่ยอมทำอะไรแล้วที่สำคัญนะมัวแต่เล่นกับตุ๊กตาเลยก็ไม่รู้นี่ฮักกี้วอกกี้อะถึงแม้มันจะเป็นตุ๊กตาแต่ไทดัสอะทำท่าทางอะเหมือนกับมันมีชีวิตงั้นแหละเฮ้ยแม่ก็ทำงานหนักเฮ้ยลูกค้าก็จะเอาตอนนี้เลยเฮ้ยบาทฉันมีไหนเนี่ย ผมสวยได้ยินฉันหรือเปล่า
อะไร
นี่เอาน้ำมาให้หน่อย
โอ้ยไม่ว่างเล่นกับไทดัสดู
เฮ้ยเออเออจำไว้เลยนะถ้าอยากกินไอติมอ่ะฉันจะไม่ให้เห็นไหมล่ะมันไม่เห็นความสำคัญของฉันเลยอ่ะ
ว้าว
Soda.
โอ้โซดาโอเคโซดาโอเค ไทดัส
Let's go now.
ไทดัสดูสิผมสวยมีอะไรให้ด้วยว้าวขอบคุณครับ
Paguka, Paguka. Thank you. Thank you.
โอเค
เราก็อยากกินนะแบ่งมั่งสิ
อันนี้ของไทดัสเหรอ
No water.
อ๋อ no โอเค no for ไทดัสอ้าวไทดัสไอติมเย้
I think that.
เย้ไอติมดัส
โอ๊ย ใจร้ายจังเลย ผมสวย นิสัยไม่ดี
ไทดัสเราอยู่กันสองคนน่ะน่าเบื่อจะตายเราออกไปข้างนอกกันดีไหมเราอะไปซื้อเยลลี่ดีไหม
Dream.
เย้โอเคเปิดประตูไป go ขี่รถจักรยานไปโอเคไหมซื้อซื้อเยลลี่แล้วก็ซื้อไอติมนะโอเคโอเคไทดัสไปกันเถอะว้า
Look fast.
ว โอเค
No too much rain.
โอเค
Much rain.
ไม่มีโทมัส
Too much Go fast! Go fast!
โอเค fast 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 fast
เฮ้ย ชิคกี้พายนะชิคกี้พาย ให้มาหาทำไมเนี่ยดูสิบ้านรกรุงรัง เรียกมาทำไมก็ไม่รู้ นี่อะไรอ่ะ ตุ๊กตาอะไรอ่ะอีน่าเกลียดน่าเกลียด ใครซื้อมาเนี่ยน่าเกลียดก็น่าเกลียด รอนานแล้วนะเนี่ยปวดฉี่จังเลย หึอะไรอ่ะ หืมอะไรนักหนาเนี่ยหืม
อืมคุณนายเจอดีแน่ คุณนายหยุดนะ ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้
เสียงอะไรอ่ะ
ทำไมเธอทำร้ายฉัน ฉันอยู่ของฉันดีๆโยนฉันทิ้งทำไมคุณนาย
โยนทิ้ง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้
ทำไมคุณนายเป็นคนใจร้ายแบบนี้
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมเธอถึงไม่ตั้งใจล่ะทำไมเธอเหยียบฉันและกระทืบฉันด้วย ฉันทำอะไรผิดทำไมคุณใจร้าย
เดี๋ยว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 ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันฉันไม่ได้ยินเมื่อกี้ฉันฉันไม่ไม่เห็นฉันไม่ได้ตั้งใจทำจริงๆนะ
ใจร้าย
โอ๊ยฉันขอโทษฉันขอโทษโอ๊ยฉันปวดฉี่ฉันเข้าห้องน้ำก่อนนะ เฮ้ย มันไปหรือยังเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ไปอีกเหรอเฮ้ย อยากลองดีกับฉันใช่ไหม ฉันบอกให้ไปไง
ฉันไม่ไป ฉันจะอยู่ที่นี่
อย่าเข้ามานะเฮ้ย
โอ๊ย ฮือฮือฮือทำไมคนที่นี่ใจร้าย
เฮ้ยเฮ้ยชิคกี้พายเมื่อกี้อ่ะมันมีตุ๊กตาเอ่ออีตัวสีน้ำเงินนั่นน่ะฉันก็เลยเอาลูกเธอออกมาแล้วก็ลูกฉันอ่ะฉันกลัวว่ามันจะอันตรายอ่ะ
เฮ้ย คุณนายลืมไป แล้วคุณนายคุยกับใครอะโอ้ว่าแต่ชิคกี้พายมันหายไปไหนอะวันนี้นะ ไม่มีคนอยู่บ้านเลยแล้วนัดให้คุณนายมาที่บ้าน
แม่แม่นี่นี่ แม่แม่นี่มา
โอโอเคจ้าโอเคจ้าลูกๆเฮ้ยอยู่กับคุณนายอะไม่เป็นไรแล้วปลอดภัยแล้ว โอเคโอเค
โอ้
เฮ้ยเราจะไปไหนต่อเนี่ย เอาอย่างนี้ไม่ต้องรอชิคกี้พายแล้วนะ จ้าจ้าไปกับแม่นี่แหละไปเดี๋ยวแม่แม่ไปหาพาไปซื้อไอติมไปลูกไปไปเร็วเร็วเร็วไปเลย go go go
สนุกจังเลย โอเค อ้าว ทิ้งฉันทำไมชาเลต
นี่กี่โมงแล้วเนี่ยไทยรัฐกับผมสวยเงียบเลยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะจี้พายอะไม่อยากให้เล่นกับไอ้ตุ๊กตานั่นเลยไม่น่าซื้อให้เขาเลยอะ ผมสวย เอ้า ตอนแรกเล่นอยู่นี่ไม่ใช่เหรอหายไปไหนกันหมดเนี่ย ผมสวย อยู่ในห้องครัวหรือเปล่า ไหนไปในห้องครัวหน่อยสิ เอ้า หูยของแบบเลอะเทอะมากอะดูสิอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หายไปไหนเนี่ย นี่ทุกคนไทยดาซาช่วงนี้เก็บตัวแล้วก็ดื้อมากเลยนะรวมทั้งไอ้ผมสวยมันด้วยไหนไปดูข้างบนหน่อยว่ามันอยู่หรือเปล่า ไทดัส เอ้า ไม่อยู่นี่สักคน หายไปไหนเนี่ยผมสวยนะผมสวยเนี่ยเห็นไหมจี้พายอ่ะให้เก็บผ้าปูที่นอนอะไรก็ไม่ทำดูดิเฮ้ย เดี๋ยวโดนแน่
เมื่อไหร่ไทดัสจะกลับมาเนี่ย นี่ก็รอตั้งนานแล้วนะ ไทดัส